ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์นะครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินครับตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่ 3 ครับบ้านห้วยยางตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีทุเรียนนะครับทั้งพันหมอนทองและก็ก้านยาวรวมเกือบ 400 ต้นที่สำคัญครับอายุทุเรียนเขาครับตั้งแต่ 15 ปีถึง 30 ปีกว่าๆที่สำคัญอีกครับเขาก็มีทุเรียนแซมด้วยนะครับอายุ 4 ปีแล้วเขาบอกว่ามาใช้สูตรใหม่แล้วโอ้โหตื่นตาตื่นใจนี่เข้าปีที่ 7 มาใช้สูตรใหม่แล้วดีใจยิ่งกว่าเดิมภูมิใจยิ่งกว่าเดิมหัวใจพองโตยิ่งกว่าเดิมเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ผม นายเฉลียวช่างเหล็กครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ปนัดดาคำสนิทค่ะ
ครับที่ปรึกษาครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ก็สวนเนี้ยเขาบอกเขาเปิดใจใช้เวอร์แพนมาเข้าปีที่7แล้วค่ะ แล้วพอมีสูตรปรับปรุงใหม่ เราก็บอกว่าสูตรปรับปรุงใหม่มันโดดเด่นมาก เราก็เลยว่าเอาเข้ามาให้ทดลองใช้ดู
ครับ
เขาบอกว่าใช้แล้วเปิดตาดอกแล้วดอกออกดกมาก ทุเรียนที่ว่าหลุดทางแย้ขึ้นลูกเร็วเขียวเร็ว
เอาแค่นี้ก่อน
เขาก็เลย ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าผมอยากจะมาทราบจากปาก ขออนุญาตเรียกว่าพี่เฉลียว
ครับ
พี่เฉลียวครับตอนนั้นติดใจเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สามเกลอ
ผลิตภัณฑ์นี้เมื่อก่อนสมัยก่อนมันออกหมอกมาไม่ติดมันก็ร่วงมามีเพื่อนบอกเอาเวอร์แพนไปฉีดที่เขาว่าเฮ้ยบอกเอ๊ะไปซื้อที่ไหนวะแล้วตั้งวันนั้นมาผมก็ลองมาฉีดดูฉีดดูมันก็ดีดีผมติดใจก็เลยใช้มาทุกปีถึง7 ปีนี้แหละครับ
โอ้โห
ครับ
เมื่อเข้าปีที่ 7 ครับเรามีผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่หรือนวัตกรรมใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
พี่เฉลียวก็ได้ใช้แล้ว
ใช่แล้วครับ
ตามที่ที่ปรึกษาบอกว่าตั้งแต่เดือนธันวา
ครับ
ตอนนั้นเรามาฉีดนั่นเพื่อต้องการอะไรจากต้นทุเรียนครับ
ผมก็มาช่วยเปิดตาดอกใจมันเป็นรุ่นเดียวกันอย่าให้มันเป็นหลายรุ่นเนี่ยครับผมก็เอามาฉีดดูเอ๊ะรู้สึกว่ามันดีถูกใจมันก็ออกดอกดีอะไรดีพร้อมเสมอครับ
เห็นทุเรียนเนี่ยมันแตกต่างทั้งลำต้นทั้งส่วนสูงทั้งขนาดต่างๆเนี่ยทุเรียนของเราเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงช่วยอธิบายหน่อยเถอะครับ
ทุเรียนผมก็ปลูกทีแรกผมก็ปลูกหมอนทองหมดเลยครับไอ้เพื่อนผมอยู่กรุงเทพอยู่เขาตลาดเขาเฮ้ยปลูกกันยาวดีกว่าหมอนทองกิโลละ18กันยาวโลละ40ตอนนั้นครับผมก็ปลูกมาผมก็เลยเอามาปลูกอีกต้นนึงผมติดเนี่ยโคนผมมันจะมี2ต้น2ต้น2ต้นหมดเลยครับผมตัดหมอนทองทิ้งเอาก้านยาวไว้แล้วก็ อายุยืนยาวกว่าอยู่ได้ถึง30กว่าปีนี่แหละครับ
อ๋อนี่ก้านยาวอยู่30กว่าปีนะครับ
ครับ
มีประมาณสักกี่ต้นกันครับก้านยาวเนี่ย
ก้านยาวก็มีราวสัก70ต้นครับต้นใหญ่ๆเนี่ย30 ปี
แล้วหมอนทองล่ะครับผม
หมอนทองก็15 ปีถึง3 ปีก็ไปมีประมาณ300ครับ
300 ต้น
ครับ
ก็ถือว่ามีทุเรียนหลากหลายทางด้านอายุด้วยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็สายพันธุ์ต่างๆก็มากมายด้วยนะครับ
ครับครับ
ถามอย่างนี้ครับในการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยในใช้ผลิตภัณฑ์แบบเดียวเนี่ยมันสามารถดูได้ทั้งหมอนทองก้านยาวเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับ
ครับ ไม่ครับผมก็ใช้แบบเดียวกันเลยก็เห็นมันงามสวยเนี่ยยอดไม่มีโกนไม่เป็นไม่กวาดเลยมองผมว่ามันเป็นที่เวอร์แพนนี่แหละครับ
โอ้ ผมถามตรงๆเลยนะครับเมื่อสูตรใหม่ตอนนั้นเรานำเข้ามาเนี่ย
ครับ
มาใช้ตอนนั้นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็ลองใช้ครั้งแรกผมก็ฉีดตามกิ่งตามอะไร ให้มันเนี่ยตามกิ่งตามอะไรผมก็ออกดอกดีผมเอ๊ะดีเว้ยผมว่าดีกว่าอย่างขวดก่อน
เหรอครับ
ครับ
โอ้
ครับ
คำว่าดีนี่คือดอกเป็นยังไงครับ
ดอกมันออกเสมอครับแล้วก็ขั้วยาวขั้วมันไม่สั้นครับ
ตอนนี้นี่เขาเรียกว่ามันผลมันขนาดไหนครับเนี่ย
ไข่ไก่ครับไข่ไก่มีแล้วก็หางแย้เพิ่งจะเป็นลูกครับ
ก็มีด้วย
ครับ
เรียกว่ามีเรียงลำดับกันมาเลยทีเดียว
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จในการใช้แล้วเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ตัวใหม่นี่ก็2 ซองนี่ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ตอนนี้เราใช้วิธีพ่นยังไงครับ
บางทีผมก็ใช้ airblast บางทีผมก็ใช้มือแต่ฉีดใช้มือมันก็เปลืองหน่อย airblast มันก็ประหยัดหน่อยครับ
อ๋อคำว่าเปลืองคือต้องผสมมากขึ้น
เปล่ามันฉีดน้ำยาผิดกันครับ
อ๋อวิธีการในการใช้
ครับ
ก็เพิ่มปริมาณเข้าไปถ้าใช้มือก็ถือว่าต้องใช้ปริมาณสูงขึ้นถ้าใช้
ครับครับ
airblast เพราะเขาวิ่งผ่านไปเลย
ครับวิ่งผ่านไปเลยครับ
ในเรื่องของต้นทุนล่ะครับถ้าเราเป็นนักการเกษตรที่เรามองว่าต้นทุนในการใช้เนี่ยนะครับเราใช้ต้นทุนไปมากน้อยขนาดไหนครับในการที่ดูแลผลผลิตของเราโดยเฉพาะก้านยาวกับหมอนทองที่ของเราเนี่ยครับ
ต้นทุนมันก็เยอะกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมประหยัดปุ๋ยไปเยอะแต่ก่อนผมใช้โอ้โหใส่แต่ปุ๋ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมใช้2ตัวนี้มันก็ประหยัดไปเยอะลดต้นทุน
แล้วหญิงเกษตรเราได้ใช้แล้วยัง
ใช่ครับ
มันช่วยเสริมกันยังไง
ครับมันก็ช่วยไปทางดินให้ดีหญิงเกษตรถ้าใช้ทั้ง3อย่างนี้นะผมว่าดีแน่นอนเลยครับ
ปีก่อนหน้านี้อยากจะทราบนิดนึงว่าผลผลิตเราเนี่ยมันกี่ตันครับ400กว่าต้นเนี่ย
ไอ้กันยาวนะมันก็นับเป็นตันไม่ได้มันกันยาวมันขายเป็นลูกๆอะครับ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> จริงอะ
ไอ้ที่เอาก้านยาวไว้นี่เพราะว่าราคามันดีกว่ากัน
มันราคามันดีผมก็เลยเอาไว้
พอจะคำนวณทั้งหมดเนี่ยทั้งสวนเนี่ย
ก็ประมาณ
ประมาณสักกี่ตันกันครับ
หมอนทองก็ประมาณสัก20 ตันครับ
20 ตันนะครับ
ครับ
ถ้าก้านยาวนี่เราคิด
กันยาวต่างหาก
เป็นผลผลิตนี่สักกี่ตันกันครับ
เดี๋ยวนี้ต้นมันแก่มันทำยากมันก็ได้ประมาณสัก10 ตัน
เอาแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินคำว่าทำยากคำว่าทำยากเนี่ยมันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยในการทำต้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับพอมาเจอสามเกลอแล้วมันช่วยเหลือยังไงครับ
ไอการฉีดยาอะไรผมว่ามันดีสามเกลอดีแต่มันทำลำบากตอนต้องซอยตรงนั้นมันต้นมันใหญ่มันโอ้หาคนขึ้นหาคนทำยากใส่ต้นแบบสาวๆเนี่ยโอ้ทำสบายเลย
สบาย ก็หมายความว่า เรามีโอกาสสะสมอาหารได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
ในลักษณะต้นใหญ่เพราะว่ามันกว่าจะขึ้นไปข้างบนในการฉีดพ่นมันยาก
ครับ
แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ก็ง่ายขึ้นในการที่จะดูแลทำให้
ง่าย ครับ
ต้นมีอาหารพร้อม
พร้อม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ในฐานะที่ท่านอบต.เฉลียวมองแล้วเนี่ยถ้าเราจะใช้ในลักษณะที่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้โดยปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะตัดโค่นกันไปหรือยังไงครับ
ครับทำไม่ไหวโค่นเพราะมันไม่งามยอดมันจะเสียหมดมันจะเป็นไม้กวาดเป็นอะไรพอเขาว่าหมดอายุแล้วเขาก็ปลูกแทนใหม่มันอยู่ไม่ได้ครับ
แล้วเรื่องโรคเรื่องภัยล่ะครับ
มันก็มีมั่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอต้นมันใหญ่ซะแล้วมันก็หายไปเอง
มันแข็งแรงโดยตัวของมันเองเพราะเราใช้มาต้อง
ครับ
6-7 ปีแล้วถูกไหมครับต้นก็แข็งแรง
ใช่ครับจริงครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความที่เรียกว่าเกษตรกรที่มีทุเรียนต้นอายุมากๆนะครับ
ครับ
แล้วเกษตรกรที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์ถูกไหมครับ
จริงครับ
ท่านเฉลียวครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเรามีทุเรียนที่มีอายุมากนะครับแล้วก็ลักษณะทุเรียนของเราเนี่ยบางทีในการดูแลรักษามันยากด้วยความสูงของมัน
ครับ
อายุของมันเยอะในการให้อาหารเขาเนี่ยทำอย่างไรให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ผมก็จะชวนพี่น้องชาวสวนนะครับมาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอนี่ครับแล้วฉีดไปแล้วเราจะเห็นผลเองครับยอดอะไรมันก็จะไม่เป็นก้านธูปไม้กวาดครับลองดูงามทุเรียนดีให้ผลดีครับผมจะชวนพี่น้องชวนใช้ครับสามเกลอเวอร์แพนนี่ครับ
โอ้โห ปีนี้เราคาดว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะได้สักกี่ตันครับ
ก็ยังไม่แน่มันยังไม่เห็นเหมือนนี่ตอนไก่ครับแต่ว่าผมมองแล้วว่าดีกว่าปีที่แล้วเยอะครับ
ครับนั่นก็คือกำลังใจของเกษตรกรว่าท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าต้นทุเรียนของท่านใหญ่โตขนาดไหนสิ่งสำคัญครับเรามีนวัตกรรมที่จะช่วยท่านได้พี่ปนัดดาครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนพี่ปนัดดาจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวสวนครับ
ก็เราอยากจะบอกว่าสูตรปรับปรุงใหม่ของเวอร์แพนใช้ได้ผลชัดเจนมาก ชาวสวนทุกสวนที่ได้ไปใช้แล้ว บอกกับเราได้คำเดียวว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนชาวสวนทุกสวนให้เปิดใจใช้ แล้วจะรู้ว่าทุเรียนของท่านน่ะโตไวผลผลิตเพิ่มออกดอกดก แล้วก็ต้นสมบูรณ์มากๆค่ะ
นั่นคือพลังใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่านวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ช่วยพี่น้องเกษตรกรที่มีต้นทุเรียนนะครับที่มีอายุจำนวนมากสำคัญครับการดูแลรักษาก็ง่ายการใช้ก็ง่ายใช้ง่ายก็ละลายไวด้วยที่สำคัญครับของดีก็มักจะมีผู้เลียนแบบและผู้ที่เลียนแบบก็คือไม่หวังดีต่อเกษตรกรเป็นหลักอยากได้ผลประโยชน์ของตัวเองลืมไปว่าเกษตรกรอยู่ในความทุกข์ยากนะครับที่ต้องการผลิตภัณฑ์ดีๆมาดูแลวันนี้เราก็ขออนุญาตให้กำลังใจพี่น้องด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับที่จะช่วยดูแลเกษตรกรทั่วไทยวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเป็นอย่างสูงโอกาสหน้าเราจะไปหาทุกสวนที่พร้อมจะรับนะครับนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ
ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษตกค้าง
เฮ้ย